อ๋อนี่ก็เป็นน้องสาวที่น่ารักค่ะ แล้วก็สนิทกันมานานมากแล้ว ในความรู้สึกไอ้ ก็นานแล้ว แล้วก็ ข้อดีใช่ไหมคะนี่ก็เป็นคน ที่เหมือนจะห้าวๆแต่ว่าก็มีความเป็นผู้หญิงที่สูงมากกว่าผู้หญิงทุกคนในบ้านนี้ที่เข้ามา5 คนเลยด้วยซ้ำทำอะไรก็ทำนานทาครีมอาบน้ำ แบบรักความสะอาดมาก รักสวยรักงามมากกว่าคนอื่น
ทั้งที่คนอื่นอาจจะดูเป็นผู้หญิงมากกว่าแต่
ใช่ค่ะ
นางมากกว่าเยอะ
ความจริงแล้วมากกว่าเยอะค่ะ ความอ่อนหวานความเป็นแม่บ้าน เก็บของล้างจาน ขี้บ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นผู้หญิงสูงหนูว่าหนูยังไม่ค่อยเห็น โหมดห้าวในตัวเนทด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยบุคลิกท่าทางแล้วก็การพูดจา
ใบหมอนอาจจะดูห้าวกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ ก็มี เรื่องข้อเสียใช่ไหมข้อเสียก็มีเรื่อง กินหวานนะหนึ่ง กินหวานมากแล้วก็แบบหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เวลาที่ได้กินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถึงใครจะห้ามยังไงก็ขออีกช้อนหนึ่ง ขอน้ำตาลอีกช้อนหนึ่งซึ่ง ด้วยเนทก็รู้ว่าแบบที่บ้านเนทก็มีคนเป็นเบาหวานแล้วมันก็เป็นอะไรที่มันเป็นกรรมพันธุ์ซึ่งมันเหมือนก้าวขาเข้าไปข้างนึงแล้วอะแล้วเนทก็ยังไม่ยอมถอยออกมา ก็ยังกระเถิบขาข้างหลังเข้าไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วง นะ แล้วก็ เรื่อง แกะเล็บนี่ทุกคนคงพูดก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็พูดกันเองก็ แบบ เรื่อง อธิบายเรื่อง ความเป็นคนชอบอธิบายอะไรเงี้ยเวลาคุณครู สอนหรือคุณครูวิจารณ์หรือคอมเมนต์หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย เนทจะมีหน้าตาที่ถึงแม้ว่าเนทจะไม่ได้พูดออกมาเนทจะมีหน้าตาที่พร้อมอธิบายเสมอถ้ามีใครเปิดช่อง แบบ หนู เป็นเหมือนอั้นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาว่าแบบหนูจะอื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เข้าใจแหละว่าบางทีมันมีอะไรที่แบบอัดอั้นอะไม่ใช่ค่ะหนูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็อยากให้ ความจริงมันก็ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ผิดร้ายแรงนะแต่ว่าบางทีอะไรเงี้ยอย่างที่คุณครูหลายคนเคยบอกไว้แล้ว แล้วก็เรื่อง ตาแข็งเหรอขมวดคิ้ว ตัวพี่เองไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่แต่คนอื่นเขารู้สึกก็น่าจะปรับปรุงแต่เรื่องโชว์เรื่องอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นคนที่ทำได้ดีแล้วนี่ก็เป็นน้องสาวที่น่ารักค่ะ นี่
น้องแคท
ก็ พี่เนทก็ น่ารัก ตั้งแต่เรามาเริ่มสนิทกันตั้งแต่เราอยู่กัน3คน ใช่
ก่อนที่ยืนเหลือสามคนยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
มาคือสนิทกับใบหม่อนมากกว่าแล้วก็ส่วนเริ่มมาอยู่4คนก็เสือป้าก็แบบเริ่มเท่าๆกันแต่พอป้าออกไปอย่างเงี้ยมันก็เหลือกันอยู่แค่เนี้ยค่ะ3คนมันก็เลยแบบสนิทกันมากแล้วก็
อ๋อ
จริงๆอย่างที่พี่ไอซ์บอกว่าแบบ พี่ไอซ์เป็นคน เอ้ยพี่เนสสิโอ้แต่
นะง่วงแล้วเร็วพูดเร็ว
คือพี่เนสเขาเหมือนว่าจะแบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงเขาเป็นคนที่แบบผู้หญิงมากแบบโกก็จะตาแบบสีตาอะไรอย่างเงี้ยก่อนมันจะทำเสร็จก็แก้ม
เออนางต้องคัดเบ้าทุกเช้า
เดี๋ยวนะ
บ้าลูกเช้าแล้วก็แบบ
ผสมสีลิปสติกสุดฤทธิ์
แก้ม สีปากอะไรเงี้ยคือก็ต้องคือคิดว่าแบบ ความจริงคิดว่าเป็นพี่ไอซ์ที่จะทำแบบนี้ใครเป็นพี่เนสจะได้ก็
โอเค
ผิดคาดอยู่เบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบดีอ่ะเหมือนแบบว่า ช่วยแบบเรื่องงานบ้านอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงทำไงผู้หญิง 3คนก็จะช่วยกันสลับกันอะไรเงี้ยค่ะก็ลดภาระหน้าที่ช่วยแล้วก็เรื่องเรียนพี่เนทก็ตั้งใจอยู่แล้วถึงจะมีนิดหน่อยแต่ก็โอเคเพราะมันก็เข้าใจได้
อืม อืม
เนาะ
น่าอะไร
<laughs> แล้วก็เหมือนอย่างที่พี่โซ่บอกว่าแบบโกรธไม่ลงอ่ะเหมือนแบบทำอะไรผิดเงี้ย
แกไม่ค่อยโยงเลยนะอยู่
เหมือนเขามีวิธีง้อที่มันแบบ ความจริงอ่ะที่พี่เขามาง้อใครตั้งแต่แรกเขาเคยโกรธพี่เขาครั้งหนึ่ง
โยง ส้มทิ่มตา
แล้วคือโกรธจริงๆแล้วเหมือนว่าพี่เขามาง้อแล้วแบบมันใจอ่อนตั้งแต่เห็นพี่เขาเดินออกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เราก็เก๊กเป็นเก๊กไปอย่างนั้นอ่ะ
เล่นกูเลย
เหมือนแบบเราก็แบบเขามีวิธีง้อที่มันแบบยังไงก็ไม่โกรธอะไรเงี้ยค่ะก็ แล้วก็แบบท่าตลกตลกเวลาโดนแกล้งเวลาโดนจะเอ๋อะไรเงี้ยก็จะแบบ <laughs> มีไปซ้ำท่าในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็ตลกดีค่ะส่วนเรื่องอยากให้ปรับปรุง ก็จะเป็นเรื่อง
อืม
เนี่ยเพราะว่า แคทเคยเป็น แล้วแคทรู้แล้วมันไม่ดีมากๆแคทเคยทำไอ้แกะอะไรแบบนี้ค่ะใช่แล้วก็คือตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่ก็จะเข้าใจได้แต่ว่าตอนนี้คือพี่เนทก็โตจะแย่แล้วมันแกะหนังอะไรเงี้ยเหมือนเด็ก
อืม แกะหนัง
เอาไม่ว่าแก
มีปัญหา
โถจะแย่
เด็กมีปัญหาเขาจะทำอะไรกันแบบนี้ไง
อะไรวะเออ
ก็แบบอยากให้แบบพยายามแบบ ฝึกแล้วมันก็จะดีขึ้นแล้วมันก็จะไม่ทำ
ค่ะ
ทำแต่ละอย่าง
อีกอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มกินหวานอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบ
อืม
นะเข้าใจนะแล้วก็เรื่อง เหมือนแบบ อย่างที่พี่ไอ้บอกหน้าตาเขาอธิบายตลอดเวลาแบบคือหนู
เฮ้ย
อย่างเงี้ยคือไม่ได้พูดก็เข้าใจ inner monologue ชัดเจนมากอะไรเงี้ย
ใครเป็นแฟนไอโต้แล้วตายเลย
เออ
แต่ก็แบบก็มือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่ก็บางคนเนาะทุกอย่างแหละมันมีสองมุม
ค่ะ จ้ะ อืม
แล้วก็เฮ้ยอะไรแล้ว
อะไรล่ะพี่แค่เก็บเกากัน
แล้วก็เสียงดัง เสียงดังใส่หู
โอ้ยแม่คุณ
ไม่คือแบบว่า อยากให้ save เสียงเพราะก็รู้อยู่ว่านางเป็นคนที่ไม่กินน้ำเย็นไม่กินของทอดแต่ว่าตะโกนไง
เออ
นึกออกไหม
ไม่เป็นไรคะ แต่ฉันเลือกใช้ถูกจุดอย่ามาไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยเมื่อกี้มันหน้าหมันไส้จริงๆจบโอเค
โอเคก็แบบ มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ก็ที่เน
โอเค
ก็อ๋อ
คุยกับ
อยู่อะไรแค่
คือบางทีอ่ะ อย่าไปจิตตก มากกับ
อ๋อ
เรื่องสุขภาพตัวเองนึกออกไหม เป็นคนที่แบบจะจิตตกง่ายมากเวลาแบบมีเสมหะ นางก็แบบ ไม่ เอาเพราะมันคอมาห่มเอาอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็น
ถ้านางเป็นพี่แค่นี้นางคงตายไปแล้วนะเสียงเสียงขนาดเนี้ย
คนที่จิตตกง่ายมากก็ขออย่าให้คิดมากคือความจริงบางทีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น
กลัวไม่สบายไง
นั่นแหละค่ะก็ที่อยากจะเตือนก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
บาย
ขอบคุณค่ะ